สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมให้กำลังใจทุกท่านครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งติดตามทุกอย่างและ FC ใหม่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆ สิ่งดีๆ มาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้มาขึ้น หล้าน้อยไปแสดงครับ แล้วผมก็นั่งเบิงไลฟ์สดแน่กับเบิงหลาย ๆ อย่าง FC รอคอย พี่น้องลองนั่งคิดเบิงเด้อครับ การไลฟ์สดทุกครั้งไม่ใช่แค่แพลตฟอร์มเดียวครับ เหมือน YouTube นี่ 9,000 บวกลบ แพลตฟอร์มอื่น แพลตฟอร์มสีฟ้าก็ดี หลาย ๆ ช่องหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งช่อง YouTube หลาย ๆ ช่องที่เอาไปลง ยอดกดดูกดไลค์กดแชร์ บวกลบแต่ละวัน แสดงว่าเฮ้ยผมมานั่งคิดว่า คนที่รอหล้าน้อยนี่ หลักหมื่นนี่ ถ้าเราไปเปรียบเทียบถ้าคนไปยืนอยู่ในสนามฟุตบอลป๊าด นี่คือโมเมนต์หน่อยๆนะครับ คนกี่คนที่มานั่งรอหลาน้อยหมายถึงเฉพาะช่วงไลฟ์สดนะ ได้ย้อนกลับไปอีกแล้วครับพี่น้องช่วงที่พ่อแม่พี่น้อง FC เพิ่นมีเวลา ว่าง หมายถึงเวลาว่างที่จะดูเนี่ย ยอดวิวแต่ละช่องไม่ธรรมดาครับ แสดงว่าสิ่งที่หลาน้อย กระทำอยู่มาถูกทางทุกอย่าง แล้ว FC ก็ได้รักและชื่นชอบครับพี่น้อง เป็นหยังคือว่าสั่นก็ดูจากยอดวิวหลาย ๆ อย่าง แม้กระทั่งเมื่อคืนครับพี่น้อง ผมเบิงไลฟ์สดแล้วผมมาช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับ ผมมานั่งเบิงช่อง YouTube อยู่ช่องหนึ่ง อันนี้ให้เครดิตคุณพัดด้วยครับพี่น้อง แล้วถ่ายมุมกว้างครับ มุมกว้างคือมุมหลังๆหมองโต๊ะ โต๊ะที่ว่านั่งรับประทานนั่นแหละครับพี่น้อง แล้วถ่ายปุ๊บตรงนี้เสร็จแล้วข้างหน้าเป็นบรรยากาศ FC ลูกเต้น บวกกับข้างบนเป็นเวที ก็เลยได้มองมุมมองเห็นกว้างๆผมมองแล้วมุมมองมุมตรงนี้น่าสนใจ น่าสนใจผมก็เลยนั่งเบิงไปเรื่อยๆครับพี่น้อง สิ่งที่ผมเห็นคือป๊าด หล้าน้อยเก่งแฮง หมายถึงถ่ายทอดในมุมกว้าง เบิงบรรยากาศ FC เต้นบวกกับหลาน้อยอยู่เทิงเวที หลาน้อยเก่งอีหลีเอาบ่แม่นว่าเว้าเวอร์เด้ คือมองเห็นตรงนี้จะมองเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง บวกกับเรามานั่งวิเคราะห์ว่าเฮ้ยนี่เด็ก 18 มันมาเด็กน้อย 18 ปีแล้วนี่ เด็กน้อย 18 ปีที่สามารถทำแบบนี้ control แบบนี้เอาคนอยู่แบบนี้ หลาน้อยบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เก่งขนาดนี้เลยบ่ถ้าเปรียบเทียบกับเด็กวัยเดียวกันล่ะ ยังมีศิลปินกี่คนกี่ท่านที่มีความรู้ความสามารถและสามารถเอา FC อยู่ได้ขนาดนี้ ถามว่าเรื่องมาลัยนี่หายากอาจจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยในรุ่นนี้เลยก็ได้ รุ่นเยาวชนเนี่ยแหละครับพี่น้องไม่เกิน 20 ปีนี่ผมมาหายากเลยบ่มีเลยแหละใส่คำว่าคนเดียวก็ได้เลยเนี่ยบ่อายปากเลยเนี่ย เพราะว่าศิลปินที่อายุต่ำกว่า 20 ที่สามารถทำได้คือหลานี่หาหน่อยครับ แล้วถ้ามาพูดถึงเด็กที่อายุไม่เกิน 18 ปีเงี้ย โห เก่งขนาดนี้เลยผมมานั่งมันมองเห็นครับพี่น้องมองเห็นมุมกว้างแล้วเห็นว่าเอ้ยการความรู้ความสามารถนี่บ่ธรรมดา คือหลาน้อยสามารถเอาอยู่อีดี ความสามารถที่หลาน้อยสื่อออกมาให้พวกเราเห็นนี่บ่ธรรมดาอีดีครับพี่น้อง หลาน้อยเก่งต้องยอมรับว่าหนึ่งเป็นหยังเคยใส่คำว่าความรู้ รู้เพราะว่าศึกษามุมว่า FC ชอบแบบไหน หลาน้อยถึงเอาสิ่งที่เราศึกษามาถ่ายทอดไง ความสามารถก็คือการแสดงออกมา หลายท่านว่าเอาหนูวนเขาเลยเจ้าเขาใส่คำว่าความรู้ความสามารถ ถ้าเขาไม่ศึกษาข้อมูล ว่า FC รักแบบไหนชอบแบบไหน แล้วเขาจะเอามานำเสนอได้ไง เพราะเขารู้ไง เขาศึกษาไง ศึกษาว่า FC ชอบแบบไหนจะถ่ายทอดแบบไหน เขาถึงเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ เนี่ยบอกครับพี่น้องโมเมนต์โมหอนจับไม่ห้องห้องห้อง อันนี้คือพูดในมุมที่ผมมอง เพราะทุกคนไม่ว่าจะอาชีพใดจะต้องมีความรู้ความสามารถ ความรู้คือศึกษารู้เขารู้เรา นี่เขาเรียกความรู้ความรู้ในการศึกษา ถ่ายทอดมาได้อย่างดี entertain คนหน้าเวทีอยู่นี่แหละเกิดจากการศึกษาว่าเด็ก FC แต่ละท่านชอบแบบไหนกระทำแบบไหน เราต้องนำเสนอข้อมูลแบบไหนให้ FC ชอบ นี่แหละเขาเรียกว่าความรู้มี ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ เอาอยู่ผมนั่งเบิ่งคักๆเป็นมุมที่ผมดูแล้ว โอ้ มีความสุข คุณพัดนี่ มีโอกาสก็ติดตามคุณได้เขาได้นะครับ เพราะว่าผมกับนางเบิงเพราะว่าผมก็บ่ได้ตอนแรกบ่ได้ติดตามกับเลื่อนเบิงตามสไตล์ผมนี่แหละหลาย ๆ ท่านก็เป็นเหมือนกันก็จะเลื่อนหาดูหลาน้อยไปเรื่อยๆแต่ผมมองเห็นว่า โอ้ บ่ธรรมดามุมนี้หลาน้อยเก่งเกินวัย แม่นบ้านเฮาก็เรียกเยาวชนดาวรุ่ง ดาวรุ่งพุ่งแรงก้าวเข้าไปสู่ ทีมชาติชุดใหญ่แม้กระทั่งทีมชาติฟุตบอลสิเด็กอายุ 16 17 ปีเข้าไปติดทีมชาติชุดใหญ่นี่คือกัน นี่คือบ่ธรรมดาครับพี่น้องหลาน้อยเป็น โอ้ยอมยอม เพิ่นศึกษาดีการมองการตลาดดีมากๆ ในการเอาอยู่เพราะว่าผมเบิ่งประสบการณ์ตั้งแต่แรกๆไม่เลยหลาน้อยสามารถคิดวิเคราะห์ ว่าจะทำยังไงจะ entertain ยังไงให้ FC อยู่ได้ และติดตามหลาน้อยได้เสมอ จะดึงยังไงจะเอายังไงให้อยู่ หลาน้อยเป็นคนเก่งครับพี่น้องตรงนี้ต้องยอมรับเลยว่า หลาน้อยมีความสามารถ มานั่งเบิ่งอีกทีหนึ่งเอ้า มานั่งเบิ่งในมุมตอนหลาน้อยอยู่ข้างล่าง ขนาดพูดการจา หลาน้อยก็เว้ากระตุกกระตักเด้ บางเทื่อก็เว้าบ่คล่องบ่ไหลจั่งซี้นะ แต่พอมาขึ้นเวที เอามาแต่ไส คือเก่งแท้ เว้าคล่องจัดการทุกอย่างปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เอ้า มันคือเก่งแท้เทิงเวที แบบทุกอย่างไม่มีสะดุดนะ ถ้าหยิบจากการใช้ชีวิตอยู่ข้างล่าง มาวางไว้ข้างบนนี่ ทุกอย่างจะสะดุดไปหมดเลยนะ แม่นบ่ครับพี่น้อง แต่นี่คือข้างล่างกับข้างบนคนละเรื่อง หลาเอาอยู่ทุกอย่าง การแสดง การเอนเตอร์เทนทุกอย่างเอาอยู่หมด เอา เหมือนเด็กคนนี้ศึกษามาดีมาก มีความรู้ว่าคนที่เขามาฟังศิลปินร้องเพลง เขาชอบแบบไหน คนที่อยู่ข้างล่างเขาสนุกแบบไหน เราต้องเอาตรงไหนไปวางให้เขา ผมก็เลยว่า ป๊าด ลาวเก่งอีหลี ผมถึงใส่คำนี้มาเสมอว่ามีความรู้ความสามารถ โอ้ ลาวบ่ธรรมดา คือเด็กคนนี้นี่ ผมนั่งเบิ่งการใช้ชีวิตการพูดของหลาน้อยนี่แหละ เอ้า ลาวก็เป็นคนอีกแบบหนึ่งนะ ซึ่งย้อนกลับมา เอ้า เทิงเวทีนี่คล่องมากๆ นะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บ่ธรรมดา ผมก็เบิ่งละ ป๊าด เพิ่นบ่แม่นคนที่ว่า เหมือนมืออาชีพเลยล่ะ มืออาชีพที่แบบอยู่บนเวทีมานานน่ะ ผมถึงเว้าเสมอและหลายๆ ท่านก็ศึกษาเสมอว่า ถ้าอีก 2 ปีล่ะ 3 ปีข้างหน้าล่ะ ป๊าด หลาน้อยสิจวดปานใดเอา คือสุดยอดนะ ประสบการณ์เกิดขึ้น สะสมมา ประสบการณ์ 4 ปี จะเข้า 5 ปี หมายถึงในวัยที่ 20 กว่านี่ โอ้ย หลาน้อยนี่ ผมว่ามาโลด พร้อมที่จะชนได้หมดแหละ ไม่กลัว เพราะว่าเด็กคนนี้มีความเป็นศิลปินในตัวสูงมากๆ ใส่คำนี้เลย หลาน้อยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆ ตลอดไปครับ สวัสดีครับ